ทดสอบ IMSG สองพันห้าร้อย ครับ เป็นรุ่นงานหนักครับ ตัวนี้ต่อแผงโซลาร์เซลล์แปดถึงเก้าแผ่น ขณะนี้ใช้ระบบไฟฟ้านะครับไฮบริดไฟฟ้า ไฟใช้ระบบ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ครับ